โรงงานเครื่องสำอางที่นี่ราคาหลักสิบจริงๆอ๋อดูมาตรฐานก่อน ผมสักเส้นเขาก็ไม่ให้หลุดออกมา อันนี้ก็คือจะเป็นพวกแบบว่าวัตถุดิบอะค่ะที่แบบสมมุติว่ามีสีอะไรบ้างอะไรบ้างก็จะถูกเก็บไว้ในห้องนั้นค่ะเนี่ยเห็นไหมเราจะเห็นเลยนะคะว่าเขาจะมีหลอดที่แบบเตรียมแพ็คอยู่แล้วค่ะจะมีเครื่องจักรอันเนี้ยเป็นหลอดค่ะเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นหลอดลิปสติกไม่ก็หลอดคอนซีลเลอร์ค่ะเนี่ยที่เขาเตรียมกำลังจะแพ็คอยู่
比如说一个颜色、两个颜色这样子放起来。
อ๋อคือเจ๋งนะ จริงๆแล้วดูเหมือนแบบเขาทำเครื่องสำอางส่งออกจริงราคาไม่สูง แต่แบบเขาก็มีกระบวนการผลิตที่ดูแล้วเป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็ดูสะอาดค่ะ ใครที่ยังกังวลเรื่องว่าอยากจะมาผลิตเครื่องสำอางที่จีนนะคะ วันนี้ไซพามาแล้วนะคะ เป็นโรงงานที่เกรดส่งออกเลยนะคะแล้วก็บอกเลยค่ะว่าเขาไปในงานแฟร์ด้วยนะ เกรดพวกนี้พร้อมส่งออกแบบมีเอกสารทุกตู้ที่เข้าไปคือผ่านหมดนะคะ ไม่ว่าคุณจะไปเกาหลีญี่ปุ่นรวมถึงไทยด้วยนะคะ แล้วก็ส่งออกยุโรปด้วย และที่สำคัญค่ะ คนที่อยากทำแบรนด์เป็นของตัวเอง คืออยากทำตามแบบเครื่องสำอางแนว influ อย่างเงี้ยแล้วกังวลว่าเฮ้ยมันจะต้องมีเอกสารในการส่งออกทำให้ได้หมดเลย แล้วก็ง่ายต่อการที่ลูกค้าจะเอาเอกสารทั้งหมดที่โรงงานให้ไปยื่นที่เมืองไทยเพื่อขอเลขจดแจ้งค่ะ แล้วก็ตีเป็นแบรนด์เราค่ะ มากับไซนะคะ China4trip ค่ะ